สนับสนุนโดย น้ำดื่มมนเทียน ทุกหยดสดชื่น ด้วยกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ปลอดสารเจือปน สะอาดด้วยกระบวนการฆ่าเชื้อที่ถูกต้อง คงไว้ซึ่งแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทันใจทุกความสดชื่น ด้วยบริการส่งถึงที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ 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 หรือ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 สอง น้ำดื่มมนเทียน ทุกหยดสดชื่น วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ นายยุทธนาวิริยกิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดงาน สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ พร้อมกล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สี่ ที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และทรงเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย พร้อมทั้งส่งเสริมและเผยแพร่ผลงาน การค้นคว้าวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาประเทศไทย
ในการจัดงานครั้งนี้ ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายศาสตร์ชีววิทยา
โดยมีคณาจารย์มหาวิทยาลัยจากหลายมหาวิทยาลัย สมาคมวิทยาศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ในการพัฒนา
นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมจำนวนมากโดยทุกวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ส่งเสริมและเผยแพร่ผลงาน การรวมถึงให้ข้อคิดเห็น อันเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ขอ
พระอัจฉริยภาพในด้านวิทยาศาสตร์ มีการสร้างอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ ตำบลว่าโก เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแด่พระองค์ท่าน จนเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบัน
ทางวิทยาศาสตร์และได้นำความรู้
ก็ได้กำหนดวันที่ ยี่สิบหก กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม เป็นจัดงานวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ อย่างน้อย มหาลัยเองซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของจังหวัดสุรินทร์นะครับ